หลักการสำคัญของการทำการตลาดบน TikTok ก็คือการมีตัวตน แต่การมีตัวตนหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าต้องออกหน้ากล้องต้องแสดงตัวตน ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้น แต่ปัจจุบันโค้ชบีอัปเดตเนื้อหาให้คุณฟังใหม่ก็แล้วกันว่า การมีตัวตนบนโลกออนไลน์นั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องก็ได้ เพราะในยุคปัจจุบันการสร้างตัวตนสามารถทำได้สองแบบ คือแบบออกหน้ากล้องอย่างที่โค้ชบีทำอยู่ และแบบไม่ออกหน้ากล้องอ้าวแล้วแบบไม่ออกหน้ากล้องเราจะสร้างตัวตนได้ยังไง เราสร้างตัวตนให้กับช่องของเราครับ สร้างช่องของเราให้มีแนวที่ชัดเจน เป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่สเปะสปะเขาเรียกว่าช่องชัด ถ้าช่องคุณชัดตัวตนคุณก็ชัดตามไปด้วย แม้ว่าคุณจะไม่ได้ออกหน้ากล้องเลยก็ตาม ลูกศิษย์โค้ชบีมีหลายคนที่สร้างตัวตนแบบไม่ออกหน้ากล้อง แล้วก็ประสบความสำเร็จสร้างรายได้หลักหลายๆแสนต่อเดือนก็มีเยอะแยะเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นอัปเดตการสร้างตัวตนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องก็ได้ ถ้าตัวตนช่องคุณชัด ส่วนในเรื่องรายละเอียดว่าจะทำยังไงให้ช่องของเราดูมีความน่าเชื่อถือ ถ้าเราไม่ออกหน้ากล้องโค้ชบีแนะนำหนังสือเล่มนี้เลย หนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTokshop ฉบับทำได้จริงไม่มโน เป็นหนังสือที่โค้ชบีเขียนเองกับมือ สอนคุณทุกแง่มุมเกี่ยวกับการทำ TikTok จากคุณเริ่มจากติดลบคุณก็สามารถมีรายได้หลักล้านบน TikTok ได้ และหนึ่งในหัวข้อที่โค้ชบีพูดไปเมื่อกี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นกัน และหัวข้อการสร้างตัวตนก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นกัน และหนึ่งในวิธีการสร้างตัวตนแบบไม่ออกหน้ากล้องก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้ด้วยเช่นกัน หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากทำอาชีพนายหน้า TikTok คนที่อยากเริ่มต้นสร้างธุรกิจจาก TikTok เริ่มต้นที่หนังสือเล่มนี้ได้เลย สอนคุณละเอียดยิบชนิดที่เรียกว่ากดปุ่มตามจับมือทำกันเลยทีเดียว และมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมายในการเป็นนายหน้า TikTok และในการหาสินค้ามาขายเอง รวมไปถึงวิธีในการเปิดรับนายหน้าให้คนอื่นมาช่วยขายสินค้าเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของสินค้าเอง หรือยังไม่มีสินค้าใดๆในมือ หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณหาเงินล้านง่าย ๆ ได้แน่นอน จากประสบการณ์ที่โค้ชบีสอนลูกศิษย์มาหลายพันคนแล้วนะครับโค้ชบีเอาความรู้ตรงนั้นแหละมาถ่ายทอดเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ ถ้าคุณอยากปังบน TikTok F หนังสือเล่มนี้ไปอ่าน คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อโค้ชบีก็ได้ แต่คุณลองไปคีย์ชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าหาเงินล้านง่ายๆด้วย TikTok จะมีคนรีวิวหนังสือเล่มนี้ของโค้ชบีเต็มไปหมด บางคนเดือนดึงได้รายได้หลักแสนก็จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ ถ้าคุณอยากมีรายได้แบบนั้น กดสั่งซื้อที่ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์